เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชุติพงศ์พิภพภิญโญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายญัตติด่วนเรื่องปัญหาน้ำท่วมเพื่อส่งมอบปัญหาให้กับรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้รับทราบและดำเนินการแก้ไขปัญหา ท่านประธานครับ เมื่อคืน มีฝนตกหนักทั่วพื้นที่ทั้งจังหวัดระยองมีหลายจุดเกิดความเสียหายจากน้ำท่วมขังแต่จุดที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นจุดที่มีปัญหาหนักกว่าที่อื่นคือที่บ้านหนองพวาตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่าย เหตุผลที่จุดนี้มีปัญหาหนักกว่าที่อื่นเพราะจุดที่เสียหายเป็นพนังกั้นน้ำในบ่อเก็บน้ำซึ่งเป็นบ่อที่มีน้ำปนเปื้อนสารปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนน้ำมันและไขมันหนึ่งศูนย์หกซึ่งถูกจัดว่าเป็นวัตถุอันตรายในระดับที่ห้าสิบตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องบัญชีรายชื่อวัตถุอันตรายพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ของโรงงานกำจัดของเสียที่ชื่อว่าวินโปรเซสจำกัดครับท่านประธาน หลังจากฝนตกหนักผนังกั้นน้ำแตกผลกระทบฉับพลันที่เกิดขึ้นคือบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนโดยรอบพืชผลการเกษตรได้รับความเสียหายรุนแรงน้ำที่ไหลออกมาไหลเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนไหลเข้าไปในสวนเลือกสวนไร่นาพื้นที่นี้ผมเคยไปลงพื้นที่มาแล้ว ยางพารารอบๆที่ปลูกอยู่ใกล้ๆสวนแค่น้ำไหลออกมาบ้างเป็นบางระยะก็ตายทั้งสวนแล้วครับตอนนี้ไหลออกมาเพราะทำนบแตกก็ไม่ต้องคิดกันเลยครับว่าพืชผลการเกษตรจะเสียหายขนาดไหนและย้ำอีกครั้งน้ำที่ไหลออกมาจากบ่อนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดาที่ไหลมาตามน้ำท่วมแต่เป็นน้ำสารเคมีที่ปนเปื้อนและตอนนี้ได้ไหลทะลักลงไปรวมกับน้ำในคลองโบสถ์ไหลเข้าทางมาบกลางไปที่คลองน้ำงูเข้าสู่คลองใหญ่สุดท้ายน้ำสายนี้ที่ปนเปื้อนสารเคมีไหลไปจบที่แม่น้ำระยองแม่น้ำสายหลักของจังหวัดระยองเตรียมตัวไหลลงสู่ทะเลเป็นที่เรียบร้อย ท่านประธานครับความเสียหายกว้างใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นจากจุดเล็กๆจุดเดียวนะครับคือโรงงานที่ชื่อว่าวินโปรเซสจุดเริ่มต้นของโรงงานแห่งนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับตอนนั้นบริษัทวินโปรเซสได้มีการทำขอใบอนุญาตประกอบกิจการคัดแยกสิ่งปฏิกูลและวัสดุไม่ใช้แล้วที่ไม่เป็นอันตรายจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมแต่ก็ถูกคัดค้านอย่างหนักจากชาวบ้านบ้านหนองพวาตำบลบางบุตรถึงขนาดว่าชาวบ้านต้องไปตั้งเต็นท์ ขวางไม่ให้รถขนขยะเข้าไปในโรงงานที่กำลังขอใบอนุญาตอยู่กันเป็นเดือนๆมาแล้วนะครับผมเคยไปลงพื้นที่มาหลายครั้งหลังจากคัดค้านมานานมากแต่วินโปรเซสก็ไม่หยุดโครงการพยายามขอใบอนุญาตพร้อมลักลอบดำเนินการต่อไปเรื่อยๆทั้งที่ยังไม่มีใบอนุญาตนะครับจนสุดท้ายหลังจากคัดค้านเป็นอย่างหนัก ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็มอบใบอนุญาตให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปเจ็ดใบ ความเสียหายเลยยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตรงจุดที่เป็นน้ำสีดำในสไลด์นะครับ คือบ่อที่มีสารเคมีไหลไปรวม และก็มีบ่อข้างๆ ที่น้ำไหลลงไปรวมข้างๆ เป็นน้ำสีน้ำตาล ที่ตอนนี้ทำนบพังทลายลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายประชาชนในพื้นที่จึงตัดสินใจที่จะยื่นฟ้องบริษัทวินโพเซสในปี สองห้าหกสี่ และชนะคดีในปี สองห้าหกห้า โดยศาลพิพากษาให้จำเลยร่วมกันชำระค่าค่าเสียหายให้แก่โจทก์ที่ยื่นฟ้อง สิบห้า รายเป็นจำนวนรวม ยี่สิบล้านแปดแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาท พร้อมอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปีนับจากวันที่ฟ้องเป็นต้นไป เรื่องไม่ได้จบแค่นี้ครับ เพราะหลังจากนั้นในเดือนมกราคมปี หกหก บริษัทวินโพเซสทำสัญญา สอง ฉบับ ในวงเงิน สิบสอง ล้านบาท ว่าจ้างให้บริษัท เอส เค Interchemical จำกัดเป็นผู้ดำเนินการรับเหมาบำบัดของเหลวและกากตะกอนของเสียที่เป็นอันตราย แต่ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับและไม่มีการตรวจสอบอะไรที่มากพอ ผมเคยประสานไปหลายครั้ง ไปลงพื้นที่มาหลายครั้ง ผลที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เห็น ถ้าทำได้ดีฝนตก น้ำท่วมครั้งนี้ก็จะไม่เกิดปัญหา พอผนังกั้นน้ำแล้วน้ำเคมีก็ไหลเข้ามา ทะลักเข้าสู่บ้านเรือนของประชาชนและเรือกสวนไร่นาเสียหายเป็นอันมาก ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพืชผลการเกษตรจะเสียหายอีกเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าน้ำเสียนี่จะไหลไปที่ทะเลไหม จะกระทบประมงหรือไม่แล้วความทุกข์นี้มันจะจบที่ไหนครับ หรือจะจบที่อาหารทะเลที่อยู่ที่พวกเรา ผมก็ไม่ทราบแล้ว เรื่องนี้เราได้ยินกันวันนี้เพราะน้ำท่วมออกมา แต่ว่าเรื่องนี้ยาวนานมา สิบสอง ปีแล้วครับ ที่ชาวหนองพะวา ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่ายต้องแบกรับ และมันจะต้องไหลออกมากี่ครั้งที่มีฝนตก เรื่องนี้เราไม่มีทางทราบได้ ระบบราชการก็เชื่องช้า และเราต้องรอให้เราต้องลุ้นอีกกี่ครั้งว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเท่าไหร่ ถึงจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้มีอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องทำนองเดียวกันครับท่านประธานแต่ย้ายตำแหน่งไปแค่นิดเดียวในในสไลด์นี่คือน้ำที่ไหลออกมาเมื่อคืนนะครับแล้วไปถ่ายมาวันนี้ตอนเช้านี่คือพอน้ำไหลผ่านนะครับสารเคมีตอนนี้คือฝังอยู่ตามถนนแล้วก็บ้านเรือนประชาชนแล้ว อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นเหตุคล้ายๆกันเกิดขึ้นที่คลองช้างตายมีเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดือนมีนาคมนะครับริมถนนสาย สี่ศูนย์ศูนย์หก บ้านคลองช้างตายหมู่หกตำบลหนองตะพานพื้นที่ ยี่สิบ ไร่มีการลักลอบนำน้ำทิ้งสารเคมีและวัตถุอันตรายใส่บ่อปอกซีเมนต์สิบปลอกไปวางไว้แล้วก็ฝังไว้แล้วก็มีการแจ้งให้หน่วยงานมาตรวจสอบพบว่าเป็นสารเคมีที่มีกลิ่นเหม็นทำให้เกิดการวิงเวียนกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่มีหน่วยงานมาตรวจสอบมากมายครับหน่วยงานสั่งการให้ผู้เช่าที่ดินผืนดังกล่าวขนย้ายสารเคมีและวัตถุอันตรายออกจากพื้นที่โดยเร็วเพราะอาจจะปนเปื้อนรั่วไหลออกมาอีกให้ไปกำจัดอย่างถูกวิธีซึ่งก็น่าจะจบตอนปีห้าแปดนะครับสรุปผ่านมาแปดปีครับฝนตกน้ำท่วมครั้งนี้ครับทำให้รู้ว่าสารเคมีตรงนั้นที่ถูกสั่งให้ย้ายไม่ไปไหนเลยครับมันอยู่ที่เดิมครับแล้วน้ำฝนก็ชะเอาสารเคมีพวกนี้อีกจุดหนึ่งที่คลองช้างตายไหลเข้าไปรวมที่คลองกระเฉดเข้าคลองทับมาไหลเข้าแม่น้ำระยองและลงทะเลไปอีกเป็นที่เรียบร้อยครับจากฝนตกหนักน้ำท่วมครั้งนี้ท่านประธานครับนี่เป็นเพียงสองกรณีที่ผมสะท้อนให้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับปัญหา จากฝนตกหนักและน้ำท่วมผมไม่ทราบว่ามีอีกกี่หลุมหรืออีกกี่โรงงานที่ฝังอะไรแบบนี้ไว้ในเขต อี อี ซี ไว้ในเขตบ้านเรือนของประชาชนไว้ในเขตที่พี่น้องทำเกษตรกร และผมต้องรอให้ฝนตกน้ำท่วมทุกครั้งเหรอครับ ถึงจะได้รับทราบว่ามีสารเคมีไหลลงไปในพื้นที่การเกษตรไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนให้เดือดร้อน เรื่องนี้น้ำท่วมเป็นปัญหาส่วนหนึ่งแต่น้ำท่วมครั้งนี้พาเอาปัญหาที่ใหญ่กว่าไหลมากองรวมกันและผมขอแจ้งไว้นะที่นี้ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดฝากไปยังรัฐมนตรีเพื่อให้ทราบว่า เรื่องนี้ น้ำท่วมก็เป็นปัญหาสิ่งที่ตามมาปัญหาอาจจะหนักกว่านี้ถ้ามีปัญหาสารเคมีปนเปื้อนไหลออกไปพร้อมน้ำท่วมครั้งนี้ ขอบคุณครับท่านประธาน